สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่ไปเข้าค่ายพักแรมหนึ่งคืนนะครับสองวันหนึ่งคืนก็คือเมื่อวานแล้วก็วันนี้ครับผมกลับบ้านมาตอนนี้ก็ประมาณโอบ่ายโมงแล้วแวะซื้อของอะไรอีกก็คือ เมื่อวานผมไปนอนพักอ่าที่โรงเรียนเอ่อ มหาเอ่อวิทยาลัยเอ่อผมจำชื่อไม่ได้เป็นเอ่อผมเรียกว่าสารพัดช่างแล้วกันนะเว้ยน่าเห็นว่าเขาก็ สารพัดช่างของจังหวัดระยองแล้วทีนี้ ต้องไปนอนพักหนึ่งคืน สองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็คือวันที่สิบหกเมื่อวานก็ ผมก็ไอ้นี่เปิดมาตอนแรกก็ประมาณเกือบแปดโมงอะไปลงทะเบียนเสร็จนั่งฟังสักพัก ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับไอ้นั่งฟังอยู่สักพักใหญ่ๆเลยประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะ หลังจากนั้นพอเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ก็ไปพักทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ข้าวเช้าถามว่ามีไหมก็เขายังไม่ได้เตรียมเขาเตรียมให้ข้าวเที่ยงนะข้าวเที่ยงเสร็จ กินเสร็จอะไรเสร็จล้างจานอ่าเก็บทิ้งเศษอาหารปุ๊บก็ไปฟังต่อ ครับนั่งฟังเขาต่อครับฝนก็เกือบตกนะแต่ไม่มีแดดแต่ยังไม่ตกซึ่ง พอเวลาล่วงเลยประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงอ่ะก็เริ่มเข้ากิจกรรมฐานแต่ละฐาน ก็คือ เอ่อ อะไรวะฐานแต่ละฐานคือเล่นเกมกันนะครับก็แต่ละฐานแบบโคตรปั่นเลยแบบลูกวอลเล่ยักษ์ที่เป่าลมอ่ะใหญ่สูงกว่าคนนี่อ่ะผมทีมผมชนะนะครับทีมผมได้สี่คะแนนส่วนทีมผู้เล่นอีกทีมนึงได้ศูนย์คะแนนนะครับ <laughs> ครับ สี่ศูนย์ ครับทีมผมชนะหมดเลยนะครับคือต่อมาก็เล่นไปเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยไปเกือบหกโมง ก็ ไปเปลี่ยนชุด ครับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ เอ่ออะไรวะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ จากนั้นก็ ฟังลงมาฟังธรรมต่อ ครับฟังไม่ใช่ฟังธรรมดิเขาเรียกว่าลงมาทำกิจกรรมนะครับแบบไหว้ครูไหว้ พระวิษณุไหว้อะไรนะครับจากนั้นก็ ทางโรงเรียนก็ได้เชิญพระอาจารย์มา จากวัดเนินพระ นะ ก็ฟังธรรมอยู่สักแป๊บแล้วก็เล่นเกมกันนะพระอาจารย์เขาเอาเกมมาให้เล่น จากนั้นประมาณ เอ่อเท่าไหร่วะ จากนั้นประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มก็เริ่มเข้าที่พักนะครับหลังจากนั้นก็ อาบน้ำกันนะครับแม่งมีคนเล่นเกย์ด้วยโคตรเหี้ยเลย อันนี้ก็คือ อ่าอาบน้ำเสร็จเข้านอนแต่ก่อนจะนอนนะครับพวกรุ่นพี่มันก็แบบ เป็นลิงอ่ะคือแบบลิงแม่ง ทั้งห้องเล่นเจ๊ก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 ทำเสียงประหลาดประหลาดอ่ะ แล้วทีนี้ก็คือแบบว่าผมนอนไปอยู่สักพักแล้วเนี่ยรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งมันก็มากวนส้นตีนเว้ยแม่งโคตรกวนตีนเลยมันมาแกล้งผมเว้ยเนี่ยผมก็แบบบอกให้มันหยุดเว้ย ไอ้แล้วทีเนี้ยมันก็หยุดเออมันก็โตเป็นควายแล้วนะมันก็คิดได้มันก็หยุดแล้วนี่ก็นอนตื่นเช้ามาทีตีห้าครึ่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยไฟเปิดขึ้นอาจารย์มาเป่านกหวีดเรียกจากนั้นก็ หกโมงอ่าออกกำลังกายเจ็ดโมงกินข้าว หลังจากนั้นแปดโมงก็ไปเอ่อ แต่ว่าอ่ะก่อนก่อนเอาก่อน อย่างแรกไปล้างหน้าแปรงฟันอ่าอาบน้ำไหมไม่รู้น่าจำไม่ได้น่าจะอาบอยู่แหละ แล้วก็ไปทำกิจกรรมก่อนนะก่อนไอออกกำลังกายหลังจากนั้นก็ อ่ะเข้าห้องพักไปตากแอร์สักพักแล้วก็ลงมาแล้วก็เข้าไปในแผนกตึกช่างกลนะครับแล้วก็คือ เอ่อก็อยู่ในห้องแอร์นะครับผมก็เล่นเกมแล้วเนี่ยผมกับเพื่อนแม่งเสียงดังนะเว้ยจนอาจารย์เข้ามาบอกให้ลุกนั่งอ่ะไม่ประมาณสามสี่ทีได้มั้งแล้วก็บอกให้เงียบๆผมก็นั่งอยู่นะครับก็มีเพื่อนครับเยอะเยอะเลยนะครับแม่งกวนตีนชิบหายเลยสุดท้ายก็แบบรับชุดแต่ผมรับชุดไม่หมดนะพอดีชุดของทางโรงเรียนอ่ะ เอ่อ เขา ยังไงเดี๋ยวเขามีมาไม่ครบของตอนนี้ของขาดตลาดนะครับก็เลยแบบผมได้เสื้อช่างช็อปนะครับเป็นแบบเสื้อคล้ายๆช่างกลโรงงานนะครับก็มันก็เดียวกันเนาะคืออ่ะผมทำไงอันนี้เป็นชุดโรงเรียนเก่าผมพอดีผมใส่ไปผมยังไม่ได้ชุดของโรงเรียนนั้นก็คือ ผมเรียนอยู่แผนกช่างกลกลึงนะครับช่างกลแบบกลึง ซี เอ็น ซี พวกนั้นครับ ซี เอ็น ซี ก็ถ้าพวกแบบคนไทยที่แบบชอบเล่นปืนหน่อยก็รู้นะครับมันเกี่ยวกับอะไรนะครับนั่นแหละครับแบบ จะ นั่นแหละครับ ก็ถ้าอาจารย์ทำให้ทำโมเดลส่งอ่ะผมก็ทำโมเดลอาวุธปืนส่งอ่ะ <laughs> เพราะว่าแบบโมเดลแบบหัวข้อแบบไม่จำกัดว่าคุณจะเอาโมเดลอะไรมาส่งขอแค่แบบ ให้แบบเป็นโมเดลที่สวยและอาจจะต้องใช้งานได้จริงหน่อยครับเนี่ย โมเดลหักลำจุดสามแปดทำจากพลาสติกทำจากแบบเหล็กอ่ะไอ้ยิงได้แค่แก๊ปนะอย่าไปแปลงนะซึ่งผมทำเพราะว่าเป็นโมเดลแค่การศึกษาเท่านั้น ก็ถามว่าถ้าอาจารย์เขาจะเก็บไว้ไหมก็เก็บว่าโอ้โหแต่แบบเหล็กทั้งอันอ่ะแต่มันก็อันตรายอยู่นิดนึงครับก็ต้องระวังอยู่มันไม่อันตรายมากเท่าแบบช่างเชื่อมช่างเชื่อมแม่งอันตรายชิบหายเลย ซี เอ็น ซี ก็แค่แบบเออ ผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรคือแล้วอนาคตโตไปเนี่ยผมจะไปทำโรงงานไอ้ผลิตอาวุธปืนในกรุงเทพ ครับเอาของประเทศไทยนี่แหละแต่ดูก่อนว่าผมจะไปเข้าแผนกอะไรของโรงงานผลิตไอ้อาวุธยุทโธปกรณ์ชิ้นนั้นของประเทศไทยอาจจะแบบแผนกตรวจเช็คแผนกเอ่อผลิตก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เกรดเฉลี่ยครับเกรดเฉลี่ยผมน่าจะได้สองมั้งไม่รู้ดิสองจุดเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อะ น่าจะได้อยู่อ่ะก็แบบทำงานทุกวันเงินเดือนผมคาดว่าน่าจะได้ประมาณหลักหมื่นไม่ก็หลักแสนแต่น่าจะได้เริ่มต้นได้แค่หลักหมื่นครับแล้วแต่งานที่ขยันเนาะ อืม ก็เพิ่งกลับมากลับมาบ้านไฟดับนะครับ แล้วก็เพิ่งติดเมื่อกี้นี้ด้วย ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบ เหี้ยบวกสนุกไปในตัวนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไปไหนเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังต่อนะครับอันที่จริงอะผมโพสต์ไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าไปเข้าค่ายวันที่สิบหกนะอ่าก็น่าจะมีคนเห็นแล้วแหละเพราะช่องผมก็มีผู้ติดตามเยอะพอสมควรนะประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองคนได้อะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมทำช่อง YouTube อยู่นะใครที่เห็นคลิปนี้ผมทำช่อง YouTube ฝากติดตามด้วยส่วนใหญ่จะรีวิวปืนกับเกมส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันเริ่มรีวิวปืนแล้วนะครับเพราะว่าแบบสายกูอะเออ อืม อ่ะพูดถึงจุดเริ่มต้นก่อน จุดเริ่มต้นในการชอบอาวุธปืนของผมคืออะไร บางคนถามมาผมก็ตอบส่งๆไปอะแต่ที่จริงอะความในใจก็คือ มันเท่นะครับปืนจริงปืนปลอมปืนของเล่นอะไรก็แล้วแต่อะไรที่ขึ้นชื่อว่าปืนอะผมชอบหมดเลยครับ ปืนแบบ เอ่อ อะไร Staccato ซี สอง ครับแล้วก็มีอีกหลายรุ่นเลยก็ เอส ที ไอ Costa ครับแล้วก็ปืนจอห์นวิกของ ปืนของจอห์นวิกไอ Combat Master ที่ความเป็นจริงมันคือปืน high capa ที่ถูกเอาไปแต่งโดยสำนักปืน Taran TACTICAL นะครับนั่นแหละครับผมชอบปืนอะผมมีความรู้เรื่องผมมีความรู้เรื่องปืนอยู่แต่อาจจะไม่มากเท่าคนอื่นนะครับอย่างเช่นแบบผมรู้ว่าเออปืนจับยังไงนิ้วนอกไกนะครับอย่าชี้ไปมั่วซั่วอย่าป้อนลูกเล่นอะไรพวกเนี้ยอย่านิ้วนิ้วอย่าเข้าไกลครับพูดง่ายๆนะครับ ครับระวังข้างหน้าข้างหลังให้ดีเป้าหมายของเรานะครับ เกิดถ้าเป็นปืนจริงอ่ะพลาดพลั้งขึ้นมาคือครั้งเดียวมันหายเลยนะอนาคตมึงหายเลยนะ แล้วช่วงสิ้นปีเนี้ยผมจะซื้อเรื่องบีบีกันเอ้ยผมจะซื้อปืนบีบีกัน ไอของค่ายอาร์มี่ซึ่งเป็นค่ายจีนราคา สามพัน บาทเป็นตัว เอส ที ไอ ซึ่ง ปืนตัวเนี้ยมันคือปืนรุ่นเดียวกันกับหนังที่อยู่ในจอห์นวิกแต่ยังไม่ได้เอาไปถูกแต่ง นะครับของปืนเป็นปืนบีบีกันที่ยังไม่ได้เอาไปถูกแต่งเป็นแบบที่ไอสไลด์ติดกับไอไอไอลำกล้องอะติดกับสไลด์ด้านหน้าเพราะสไลด์มันจะโค้งขึ้นมาไงเนี่ยอันนี้คือ อะไรวะ อันนี้คือลำกล้องอันนี้คือสไลด์เนี่ยเฮ้ยอันนี้คือลำกล้องอันนี้คือตัวสไลด์ที่มันเงยขึ้นมาเวลาชักก็ก็จะกระดกขึ้นนิดนึงครับ รูปทรงอ่ะคล้ายๆปืนไวเปอร์ไว้แต่มันเป็นรุ่นที่ยังไม่แต่งก็เลยเป็นชื่อว่า เอส ที ไอ Costa นะครับปืนราคา สามพัน บาทตรงนะครับอันที่จริงอ่ะมันน่าจะ สองพัน แต่ผมไปเลือกเซ็ตที่พร้อมเล่นไงคือถ้าผมเลือกแค่ประมาณ สามพัน บาทก็คือได้น่าจะเออก็คือได้อย่างเดียวเลยนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าชุดพร้อมเล่นอ่ะมัน สามพันห้าร้อย แต่ผมมีงบกับแม่แค่ประมาณ สามพัน ซึ่ง แม่ผมอยากจะไปที่ร้านเนี้ยในตัวกรุงเทพแต่คือสั่งผ่านไลน์ดีกว่านะผมไม่เข้าใจจะไปดูทำไมคือปกติผมเคยคิดว่าจะไปดูบีบีกันหน้าร้านเลยครับเคยคิดกับแม่แต่ตอนนี้คือยกเลิกแล้วคือแบบสั่งทางไลน์เลยดีกว่า ร้านนี้เขาไม่หลอกผมเชื่อว่าเขาไม่หลอกเพราะว่าเป็นร้านชื่อดังที่น่าจะมีชื่อเสียงอยู่ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อร้านได้นะครับเพราะผมกลัวโดนอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็รู้แค่แบบเออ นั่นแหละครับเป็นร้านบีบีกันร้านหนึ่งนะครับอยู่ในตัวกรุงเทพครับ ก็ เอาไว้ครั้งหน้าถ้ามีประสบการณ์ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่น่าได้ไปไหนแล้วครับนอกจากโรงเรียนยาวเลยครับ ก็ คลิปนี้หวังว่าจะปังนะครับเพราะเรื่องเล่าแบบอาจจะสั้นไปหน่อยนึงแต่แบบก็ดีนะครับ ก็อย่างน้อยก็มีเรื่องเล่าให้คนดูแม่งฟังเพลินๆนะครับ ก็แบบอาจจะสั้นไปหน่อยที่เหลือก็เป็นเรื่องปืนหมดเลยครับเหมือนเดิมครับไม่มีหาเลยเลย ก็ เอ่ออ๋อบอกว่าเสียงรบกวนอะเสียงรถรถบรรทุกที่บ้านผมครับเสียงรถฉายหนัง ครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งซื้อปืนไปที่ร้านค้าแถวโรงเรียนอื่นนะครับไปเอามาพ่นสีตอนนี้ตากแดดอยู่รอให้สีมันแห้งนะครับ ซึ่งเอ่อ สิ้นเดือนเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะซื้อปืนอะไรมาต่อเว้ยเพราะว่าผมอยากได้ปืนแก๊ปเหล็กอะไม่ก็แบบคือตอนเนี้ย ทุกคนจำไอ้ตัวนี้ได้ปะไอ้ปืน ถ้าใครเคยดูคลิปช็อตผมอะ หรือคลิป YouTube อะ จะเห็นได้ว่าไอ้ปืนของผมมันจะมีตัวหนึ่งเป็นปืนสีฟ้า ที่ผมเอาไปขัดจนกลายเป็นสีดำแล้วผมเอามาพ่นสีทองอีกที มันคือปืนของค่ายสมาร์ทนะครับเป็นรูปนกอินทรีทองนะครับแล้วก็มีตัว เอส เอ็ม อะไรวะ เอ อาร์ ที อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ กูเลยคือค่ายนี้มันเป็นค่ายปืนอัดลมที่สมัยก่อนมีแต่เพิ่งจะมาดังตอนนี้ หลักๆที่ค่ายสมาร์ทจีนตัวเนี้ยแตกออกมาจะเป็นตัว เค เอ็กซ์ สิบเจ็ด ก็คือตัวที่ผมมีแล้วแล้วก็ตัว Smith and Wesson หกห้าสี่ สีดำกับสีเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ เค สามสิบสอง เอส อี นะครับเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เลยสีต้นฉบับเลยแล้วก็ปืน อ่า เค สิบเจ็ด เอ็กซ์ ที่เป็นสีดำสามารถใส่ อ่า กระบอกเก็บเสียงได้แล้วก็ตัว ซี หนึ่ง ที่เป็นตัวพลาสติกที่ไม่ใช่เหล็กเหมือนต้นฉบับก็สามารถใส่กระบอกเก็บเสียงได้คือตอนนี้มันมีหลายเวอร์ชันออกมาน่าจะประมาณเกือบ ต่ำๆนะเกือบจะแปดถึงเก้าตัวที่แตกออกมา แล้วก็ตัว Glock สิบเจ็ด ที่แต่งโดยบริษัท Strike Industry นะครับเป็นปืน Glock ที่เอาไปแต่งคล้ายๆ Sig Sauer แต่ไม่ใช่นะครับแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตปืนอัดลมค่ายสมาร์ทตัวเนี้ย ที่เป็นปืนอัดลมกระดาษ กระดาษแข็งนะครับที่เป็นกล่องอ่ะผมเชื่อว่าในอนาคตมันจะแตกอีกหลายตัวเลยครับปืนตัวนี้เพราะว่ามันแตกออกมาแปดปืนแล้วใช่ปะแปด แปดรูปแบบนะครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีมากกว่านั้นแน่ๆในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะพอดีผมต้องไปทำอย่างอื่นด้วยแล้วก็เออ เดี๋ยวถ่ายเอไม่มันจะถ่ายได้ปะวะเพราะว่าผมได้เชือกช็อปแขนยาวของช่างกลโรงงานมาแล้วทีนี้ก็แบบเจ๋งเลยอะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ว่าว่าครั้งหน้าจะไปไหนต่อนะครับ